วันอันสดใสของเด็กๆเริ่มขึ้น เด็กผู้เป็นมากกว่าอนาคตของชาติ เด็กหลายๆคนมุ่งหน้าสู่สถานศึกษาด้วยความพร้อม เด็กหลายๆคนในมุมที่ซ่อนอยู่ ก็มุ่งหน้าสู่สถานศึกษาของเขาเช่นกัน ต่างกันเพียงเด็กเหล่านั้น ขาดแคลน ความขาดแคลนเหลื่อมล้ำต่ำสูงนี้ทำให้เขาเกิดคำถาม คำถามที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันเติมเต็ม
ถ้าผมไม่มีชุดนักเรียนและมาโรงเรียนได้ไหมครับ
ถ้าผมไม่มีชุดนักเรียนผมจะมาโรงเรียนได้ไหมครับ
ถ้าหนูไม่มีชุดนักเรียนหนูจะมาเรียนได้ไหม
ถ้าหนูไม่มีชุดนักเรียน หนูจะไปเรียนได้ไหม
พวกเราทุกๆคนมักจะนึกถึงเด็กในมุมของเรา เด็กไม่คิดอะไรมากหรอก เด็กจะสนใจอะไร เล่นๆไปวันๆ เด็กไม่ค่อยจะมีความรู้สึกอะไร มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป แต่คุณเคยรู้บ้างไหม ภายใต้เสียงหัวเราะที่สนุกสนานของผู้ใหญ่ อาจทิ่มแทงความรู้สึกของเด็กๆ
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะ พบลูกสาวในป่าใหญ่ ใจรักตั้งแต่เด็กๆ ฮ่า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 ใจรักตั้งแต่เด็กๆเลยนะเราเนี่ยนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ชาย
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้ชายไหนเต้นให้พี่ดูหน่อยดิว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายอะไรชื่อเด็กหญิงดวงดาวเนี่ย
ไหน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 ขอดูหน่อย
เด็กหญิงดวงดาว
คุณเคยรู้บ้างไหมคำถามบางคำถามมันอาจทำร้ายจิตใจเด็กๆ
เฮ้ยวันนี้มีเรียนพละอีกแล้วเหรอ มันใส่ชุดพละทุกวัน มันใส่มีชุดเดียว ครูไม่ว่ามั้งไงวะ
คุณเคยรู้บ้างไหม ว่าเด็กที่ขาดแคลนเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์เลือก และนี่คือเสียงของพวกเขา
พี่สาวให้เสื้อมาใส่ แม่บอกว่าให้ใส่ไปก่อน แม่ไม่มีตังค์
หนูอยากให้น้องใส่ชุดนักเรียน อยากให้น้องไปโรงเรียน แต่หนูก็อยากไป
ผมมีชุดพละแค่ตัวเดียว ที่ใหม่ๆ ผมก็เลยใส่ครับ
เพื่อนๆใส่ชุดนักเรียนครับ แต่ผมใช้ชุดลูกเสือครับ
กลัวไม่เหมือนเพื่อนๆครับอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ ผมใส่เสื้อข้างในผมกลัวชุดนักเรียนเก่าครับ
อายครับ
ก็อายค่ะ เพื่อนล้อค่ะ
เชิญคุณร่วมเปลี่ยนเสียงหัวเราะให้เป็นความสุข เปลี่ยนจากคำถามเป็นการให้ ชุดนักเรียนน้อมจิตเสนอตัวเป็นสื่อกลางในการร่วมระดมทุน เพื่อนำเสื้อผ้านักเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนที่จำเป็น ส่งต่อยังเด็กๆ และโรงเรียนที่ขาดแคลนในโครงการ ชุดใหม่เพื่อนใหม่ ปั่นน้ำใจกับน้อมจิต มาร่วมกันบริจาค และเสนอชื่อโรงเรียนที่ขาดแคลนได้ที่ www.nomjitwegive.org และ www.nomjitwegive.com ความหวังเล็กๆ ของเด็กที่ขาดแคลน เขาอยากพูดบ้าง คุณได้ยินเสียงของเด็กๆไหม